สวัสดีค่ะ ในวันที่ 22 และ 23 มิถุนายน 2567 ที่ผ่านมา ทางสโมสรนิสิตคณะศึกษาศาสตร์และพัฒนาศาสตร์ ได้จัดกิจกรรม รับน้องสร้างสรรค์สานสัมพันธ์ EDS 24 ซึ่งกิจกรรมนี้จัดขึ้นเพื่อเสริมสร้างให้นิสิตมีทัศนคติที่ดี และมีความภาคภูมิใจ และได้รู้จักคณะศึกษาศาสตร์และพัฒนาศาสตร์ และเสริมสร้างให้เกิดความสัมพันธ์อันดี และความสามัคคีของนิสิตใหม่ กับรุ่นพี่ทุกสาขาวิชาค่ะ ซึ่งกิจกรรมวันแรกเป็นกิจกรรมเพื่อให้น้องๆรู้จักกัน ผ่านกิจกรรมบูรณาการ สันทนาการ และยังมีฐานกิจกรรมถอดรหัส เพื่อให้น้องๆได้ทำงานร่วมกัน และยังมีการแนะนำสถานที่ที่สำคัญในมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ วิทยาเขตกำแพงแสน ซึ่งมีพี่สโมสรนิสิตและชุมนุมคอยดูแลน้องๆอย่างอบอุ่น ตลอดการจัดกิจกรรมด้วยค่ะ ในวันที่ 2 สโมสรนิสิตได้พาน้องๆเดินจากคณะศึกษาศาสตร์และพัฒนาศาสตร์ ไปสักการะพระพิรุณทรงนาค เพื่อเป็นสิริมงคลแก่นิสิตใหม่ EDS 24 ซึ่งอยู่บริเวณสระพระพิรุณ ซึ่งเป็นสถานที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของนิสิตในมหาวิทยาลัย และยังเป็นสถานที่ที่สามารถมาพักผ่อนและออกกำลังกายได้ด้วยค่ะ จากนั้นพาน้องๆเดินกลับคณะ และเริ่มกิจกรรมนันทนาการ เพื่อให้น้องๆพร้อมที่จะเข้าฐานกิจกรรม เป็นฐานกิจกรรมของทั้ง 5 ชุมนุมและ 6 สาขาวิชา ไม่ว่าจะเป็นชุมนุมเก่งดีมีความสุข ชุมนุมกีฬาและสุขภาพ ชุมนุมสังคมคุณธรรม ชุมนุมฟาร์มนิสิต และชุมนุม EDS Music Club รวมถึงสาขาคณิตศาสตร์ วิทยาศาสตร์ อังกฤษ พละศึกษาและสุขศึกษา เกษตรกรรมและเกษตรสิ่งแวดล้อม ซึ่งเป็นฐานกิจกรรมที่มีพี่ๆสตาฟจากทุกชุมนุม และทุกสาขาวิชา มาร่วมจัดกิจกรรมฐานให้กับน้องๆนิสิตใหม่ EDS 24 โดยมีสโมสรนิสิตเป็นผู้ประสานงานและดำเนินการทำให้พี่ๆและน้องๆ ได้มีกิจกรรมทำร่วมกัน และมีปฏิสัมพันธ์อันดี และแสดงถึงความเป็นเอกลักษณ์ของแต่ละชุมนุมและสาขาวิชา โดยผ่านกิจกรรมบูรณาการ และยังแสดงถึงความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน ของนิสิตคณะศึกษาศาสตร์และพัฒนาศาสตร์ ซึ่งในการจัดกิจกรรมในครั้งนี้ได้ทั้งความรัก ความสุข และความสนุกสนาน กิจกรรมที่สำคัญเป็นกิจกรรมสอนน้องร้องเพลง ซึ่งเป็นกิจกรรมที่ทางสโมสรนิสิตได้ให้ความสำคัญ และสานต่อกันมาเป็นรุ่นต่อรุ่น โดยสอนน้องร้องเพลงของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ทั้งทำนอง เนื้อร้องที่ถูกต้อง ซึ่งเป็นการสร้างความภาคภูมิใจให้แก่นิสิตใหม่ EDS 24
3 4 S G
ยังมีกิจกรรมบูมของพี่ๆสโมสรนิสิต ชุมนุม และทุกสาขาวิชาให้กับน้องๆนิสิตใหม่ EDS 24 เป็นการต้อนรับน้องๆ เข้าสู่ครอบครัว ศึกษาศาสตร์และพัฒนาศาสตร์ ด้วยกิจกรรมสายใยสัมพันธ์ที่พี่ๆร่วมกันร้องเพลง เพื่อแสดงให้น้องๆได้รับรู้ว่า หากวันใดที่ท้อและหมดกำลังใจ ให้นึกกลับมาว่ายังมีพวกพี่ที่ยังคงอยู่เคียงข้าง และจะ support พวกเราตลอดไป ช่วงสุดท้ายของกิจกรรม รับน้องสร้างสรรค์สานสัมพันธ์ EDS 24 เป็นกิจกรรมประมวลภาพการจัดกิจกรรมทั้ง 2 วัน ทั้งร้อง ทั้งเล่น ทั้งเต้น และเนื้อหาสาระที่เป็นประโยชน์ต่อการใช้ชีวิตทั้ง 4 ปี ในการเข้าศึกษาต่อในคณะศึกษาศาสตร์และพัฒนศาสตร์ ทั้งเรื่องเรียน เรื่องการใช้ชีวิต เรื่องการปรับตัวเข้ากับสังคมใหม่ๆท้ายนี้พวกเราคือพี่น้องม่วงอินทนิน คณะศึกษาศาสตร์และพัฒนาศาสตร์ตลอดไป แล้วอย่าลืมติดตามกิจกรรมต่อไปของสโมสรนิสิตคณะศึกษาศาสตร์และพัฒนาศาสตร์ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่สำหรับวันนี้ขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ